วันนี้ก็มาฟังเรื่องคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญกันต่อฮะ ว่า หลวงปู่ท่าน เมื่อยังมีชีวิตอยู่แต่ท่านสอนอะไรบ้าง เราก็ถือว่าได้ทบทวน ได้ศึกษา ซึ่งก็มีความละเอียดลึกซึ้งมากฮะ ลึกซึ้งมากหลายๆสิ่งหลวงพี่ก็ย่อลงฮะให้มันง่ายขึ้น บางประเด็นก็ขยายนิดนึงให้เข้าใจเพิ่มเติมเนี่ย งั้นใครอยากรู้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ไป ไปอ่านไปศึกษาใน เทศสอนของท่านซึ่งมีในทั่วๆไปส่วนหนึ่งเนี่ย ในหัวข้อวันนี้ก็เรื่อง สิ่งที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งของตน คือคนเราเกิดมาก็หาที่พึ่งตลอดเนี่ย เด็กก็พึ่งผู้ใหญ่ พึ่งคุณพ่อคุณแม่ ภรรยาก็หวังพึ่งสามี สามีบางคนก็หวังพึ่งภรรยา ลูกศิษย์อยากพึ่งครูครูอยากพึ่งลูกศิษย์ ต่างคนก็ต่างอยากพึ่งซึ่งกันและกัน แต่ก็พึ่งได้บ้างไม่ได้บ้าง ท้ายสุดก็เหลวเลย งั้นเรามาศึกษากันว่า สิ่งที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งจริงๆมันควรเป็นยังไง ตามคำสอนของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญของเราเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าพระบรมศาสดาแสดงธรรมนี้เนี่ย ให้เราทั้งหลายรู้จักตนเอง รู้จักว่าอะไรเป็นเกาะอะไรเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งตรงนี้ความรู้ตรงนี้ที่จะรู้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เรารู้เองไม่ได้เลย เป็นคำสอนเป็นความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเนี่ย ตอนเมื่อพระพุทธองค์ท่านทรงไปแสดงธรรมเนี่ย กับพระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ย พอเทศเสร็จเรียบร้อย มาโปรดพระยสะพร้อมสหายแล้วเนี่ย ก็เดินทางต่อไปโปรดชฎิลหนึ่งพัน ในระหว่างทางนั้นก็พบกับ ภัททวัคคีย์สามสิบท่านที่เป็นราชกุมาร ราชกุมารนี้ก็มีความมั่งคั่งมั่งมีรวยมากๆทุกคนเลยแล้วก็ วันหนึ่งก็ชวนกันไป เที่ยวเล่นเนี่ยที่ป่าไร่ฝ้ายเนี่ย ที่ในบรรดาสามสิบองค์เนี่ย ยี่สิบเก้าองค์ก็มีมเหสีหมดทุกคนก็เอามเหสีไป นี่เหลือองค์สุดท้าย ราชกุมารองค์สุดท้ายยังไม่ได้แต่งงาน ไม่มีฮะเอาละสิคนอื่นพาแฟนไปหมดเลย ไปดริงไปแดนซ์ สนุกสนานกันเราคนเดียว ยังไงยังไงก็เลยไปเช่าฮะ ก็ขออภัยก็คือเช่าโสเภณีมา มาเป็นเมียอันนี้ก็คือเป็นมเหสีชั่วคราว นี่ก็สนุกกันนะ ตามภาษา สนุกกัน พอช่วงหนึ่งก็ให้มันสะดวกสบายก็ต้องถอดเครื่องประดับ พวกมเหสีเอ่ยพวกราชกุมารเอ่ยก็ถอดเครื่องประดับ ราชกุมารองค์เล็กนี้ก็เหมือนกันก็ถอดเครื่องประดับวางไว้เนี่ยตอนนี้ มเหสีเช่า ที่ไปเช่ามานะ เขาเห็นทองเห็นเพชรพวกนี้เป็นไงฮะ ก็ตาโตเนี่ยโอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็น เยอะแยะสวยงามใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย อดใจไม่ไหวขโมย ขโมยฮะขโมยเสร็จก็หนีเลย หนีออกมาตรงนั้นเนี่ย พอราชกุมารพวกนั้นก็เที่ยวเตะสนุกสนานเรียบร้อยก็กลับมา จะแต่งเครื่องประดับ นี่ก็เห็นปุ๊บอ้าว หายแล้ว ของเราหายไปเรียบร้อยแล้ว นะทุกคนก็เลยช่วยกันตามใหญ่เลยฮะไปตามหา นางคนนั้นเนี่ยที่เอาของไปเนี่ย เอาตามตามไม่เจอก็เดินทางมาเรื่อยเดินทางมาเรื่อยๆจนทั้ง มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นพระรูปก็งาม พระกายงามมากพระองค์เราเนี่ยงาม ก็เลยมีความรู้สึกองค์นี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ น่าจะรู้ อะไรบางอย่างได้เนี่ย ก็เลยถามไปว่าพระองค์อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็น ผู้หญิงถือห่อผ้าห่อของอะไรมาไหม เนี่ยได้ขโมยของฉันมาเนี่ย พระองค์ก็ตรัสว่า ราชกุมารทั้งหลายเธอจะหาหญิงถือห่อผ้านั้นดี หรือจะหาตัวเองดี บอกจะหาผู้หญิงคนนั้นดีหรือจะหาตัวเองดี ราชกุมารพวกนั้นมีบุญบารมีในตัว มีนัยยะลึกซึ้งเนี่ยเป็นเราก็งงงงงๆนะ เรามาหาขโมยอ่ะ บอกจะมาหานะหาขโมยดีเลยหาตัวเองดีก็งงๆเนาะก็หาขโมยสิ ต้องการของคืนนะ แต่นี่มีปัญญา ราชกุมารมีปัญญาลึกซึ้งเลยก็เลยบอกหาตัวเองดีกว่าพะยะค่ะ บอกว่าถ้าหาตัวเองดีก็มาประทับนั่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะพูดจะเทศสอนอะไรให้ฟังเนี่ย พระองค์ก็ตรัสนะนะ ว่าธรรมที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งของตน อัตตาทีปามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง สิ่งอื่นไม่ใช่ ธรรมะทีปามีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง สิ่งอื่นไม่ใช่ ทีนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ขยายความโหลึกซึ้งเลยนะคือถ้าทั่วไปเราบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย เราก็พอเข้าใจเออตนก็ต้องขยันเรียนขยันทำงาน ขยันตึกตองเรื่องราวต่างๆทำมาหากินอะไรว่าไป ตัวเราเป็นที่พึ่งของเราเนี่ย อันนี้ก็ถูกถูกระดับหนึ่งเนี่ย แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ระดับนี้แล้วนะ ไม่ใช่แค่นั้น ลึกซึ้งทีเดียวเนี่ย ถ้าตนหมายถึงอะไร ว่าตนเนี่ยไม่ต้องโอ้หลายตนเลยฮะ แต่ตั้งแต่กายมนุษย์ถึงกายอารูปภพละเอียด มีแปดกาย ทั้งหมดอยู่ในภพสามเรียกว่าตนในภพ ตนในภพคือตนในภพสาม เป็นของสมมุติชั่วคราว ต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ตั้งแต่กายธรรมโคตภูถึงกายธรรมอรหัตละเอียดมีสิบกาย เรียกว่ากายนอกภพ หรือนอกภพสาม เป็นกายโดยวิมุตติ ไม่ใช่สมมุติ จึงเป็นนิจจัง จึงเป็นสุขขังจึงเป็นอัตตา ส่วนคำว่าธรรมที่ว่าธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเนี่ย ธรรมก็หมายถึง สิ่งที่ทำให้ตนนั้นเป็นอยู่ ถ้าตนไม่มีธรรมก็อยู่ไม่ได้ ทั้งกายมนุษย์ถึงกายธรรมพระอรหัตละเอียด ถ้าไม่มีธรรมก็ดับหมด อยู่ไม่ได้ ธรรมอยู่ตรงไหน อยู่ที่กลางกาย กลางกายมนุษย์เรียกดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสเท่าฟองไข่แดงของไก่ ดวงธรรมนี่เองทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสเท่าฟองไข่แดงของไก่ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรม ธรรมดวงนั้นดับกายมนุษย์ก็ดับ ธรรมดวงนั้นผ่องใสสะอาดสะอ้าน กายมนุษย์ก็รุ่งโรจน์โชตนาการ ธรรมดวงนั้นซูบซีดเศร้าหมอง กายมนุษย์ก็ไม่ผ่องใส ซอมซ่อไม่สวยไม่งาม น่าเกลียดน่าชังไป เพราะธรรมดวงนั้นสำคัญนัก ธรรมดวงนั้นแหละเป็นชีวิตของมนุษย์ คือความเป็นอยู่ของมนุษย์ความเห็นความจำความคิดความรู้ อยู่กลางดวงนั้น นี่พระเดชพระคุณปู่ท่านบอกนะ เนี่ยธรรมดวงนั้นดับชีวิตมนุษย์ก็ดับเลย งั้นดวงดวงนี้แหละเป็นดวงที่เราควรดู ดวงดวงนี้ไม่ใช่ไปดวงไปดูดวง อ่าดวงเราจะเป็นยังไงช่วงนี้ระเบิดมันบ่อยเราจะโดนระเบิดตอนไหนยังไง ไม่ต้องไปดูดวงอย่างนั้น ไม่ได้แนะนำอย่างนั้นเลยฮะ ดวงที่ควรดูคือดวงที่ศูนย์กลางกาย ดวงนี้สำคัญ คือโบราณเนี่ยฝึกสมาธิดีฮะ พอฝึกสมาธิดีวันไหนเห็นดวงใสปุ๊บโอ้โหใสกิ๊กเลยนะเฮ้ยวันนี้ฉันดวงดี นี่คนเข้าใจผิดไงเลยเข้าใจว่าเป็นเลขผานาทีเป็นดวงวันเกิดโน่นนี่นั่นไปฮะ แต่จริงๆหมายถึงดวงภายใน ที่หลวงปู่บอกไหมถ้าดวงซุบซิบเศร้าหมองอันนี้คือมีปัญหาแล้ว เรามีปัญหาแล้วชีวิตเรามีปัญหา ถ้าดวงผ่องใส เนี่ยเรารุ่งรุ่งแน่นอน ไม่ต้องมีหมอมาบอกไม่มีใครมาดู เรารู้ด้วยตัวเราเองเลย ถ้าดวงใสแบบนี้ปุ๊บรุ่งโรจน์แน่นอน ดีแน่ หลวงปู่ท่านบอกต่อฮะดวงธรรมมีขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นดวงธรรมในภพ อย่างนั้น ก็มีไซส์ต่างๆกันอันนี้ก็จะย่อไม่อยากให้เราไปรู้จำเยอะนะฮะ ถ้าก็บอกไซส์หมดนะ ดวงธรรมแต่ละดวงแต่ละกายเนี่ยไซส์ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่หมดเลยฮะ ก็ตามลำดับไปเรื่อยฮะใหญ่โตไปเรื่อยตามลำดับจนถึงกายธรรมอารัตละเอียด หน้าตักยี่สิบวา นิกายที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร กายเนี่ย ถ้าบอกว่าเรือล่มในมหาสมุทรถ้ายกตัวอย่างสมมติเอาว่ามีเรือล่มลงเนี่ย พอเรือล่มปุ๊บมนุษย์ก็ต้องว่ายว่ายน้ำอ่ะ ก็ว่ายไปเรื่อยๆเลยพอว่ายไปเรื่อยพอไปเจอเกาะ ก็ย่อมดีใจ ว่าอ้าวรอดตายแล้ว พอขึ้นเกาะปุ๊บก็หาข้าวปลาอาหารอะไรกินก็ว่าไปตามนั้นแต่อย่างน้อยก็ ไม่อยู่ในน้ำถ้าอยู่ในน้ำก็ตายอ่ะตายสถานเดียวเนี่ย งั้นเกาะนั้นก็เลยเป็นเป็นเกาะ เนี่ยคำของไทยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ชัดดีนะ เกาะคืออะไรก็คือเกาะ เป็นที่เกาะให้ได้เลย กายมนุษย์ก็เหมือนเกาะนี่เอง เป็นเกาะให้เรา เรามีกายมนุษย์ เป็นเกาะ คือเป็นที่พึ่ง เหมือนเราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดแล้วมีกายมนุษย์เนี่ยหน้าตาแบบนี้ให้เรา เป็นเกาะ เหมือนเราว่ายน้ำกลางทะเลแล้วไปเจอเกาะ ก็เป็นที่พึ่งของเราระดับหนึ่งเนี่ย ส่วนธรรมเนี่ยก็กายมนุษย์และดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ก็เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเราก็ต้องอาศัย กายมนุษย์เป็นที่พึ่ง อันนี้ที่หมายถึงว่าขยายความเพิ่มเติมว่าเช่นท่านบอกอาบน้ำอาบท่าอุจจาระต่างๆนานา จะไปพึ่งใครได้เราต้องทำเองหมดเลย ทานข้าวทานปลาใครจะให้ใครทานแทนได้ยังไงฮะ เราทานเองฮะงั้นเราตัวเราอ่ะก็เป็นเกาะเป็นที่พึ่งให้แก่เราระดับหนึ่งเนี่ย แต่ท่านขยายความลึกไปอีกใช่ไหม ว่ากายมนุษย์ละเอียดก็อาศัยดวงธรรม แต่กายมนุษย์หยาบก็มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นะเป็นเกาะเป็นที่พึ่ง กายมนุษย์ละเอียดก็มีดวงธรรมนี่แหละ เป็นเกาะเป็นที่พึ่ง ธรรมดวงนั้นเป็นที่พึ่งสำคัญ เพราะได้มาด้วยความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ถ้าธรรมดวงนั้นดับไป กายมนุษย์ละเอียดก็หมดที่พึ่งกายทิพย์ก็เช่นกัน ดวงธรรมที่รักษากายแต่ละกายไว้เนี่ยถ้ามันดับปุ๊บ กายต่างๆอยู่ไม่ได้เลยดับหมด ฉะนั้นจะต้องเรียนรู้ให้รู้จักกายของตัวเองก่อน ว่าเป็นยังไง กายมนุษย์นี้เป็นโดยสมมุติแปดกาย เรียกว่ากายในภพเรียกอัตตะสมมุติ นะตัวโดยสมมุติ ถ้าจะเอาของจริงก็ต้องเข้าถึงธรรมกายเป็นกายนอกภพคือนอกภพสามนะ เป็นนิจจังสุขังอัตตา ส่วนธรรมที่ทำให้เป็นกายแปดกายแรกเรียกว่าธรรมสมมุติ คือกายก็กายสมมุติธรรมก็เป็นธรรมสมมุติ ที่พระองค์นั้นได้ตรัสว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งสิ้นไม่ใช่ตัว ตัวทั้งสิ้นไม่ใช่ธรรมตัวก็เป็นตัวธรรมก็เป็นธรรม แต่ท่านหมายถึงว่าแปดกายแรกแปดกายแรกคืออะไรบ้างกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์กายทิพย์ละเอียด กายรูปภพกายรูปภพละเอียดกายอรูปภพอรูปภพละเอียดเนี่ยแปดกายเนี้ย เป็นที่พึ่งสมมุติ เป็นที่พึ่งไหมเป็นเหมือนกันนะก็เหมือนตัวเราเป็นที่พึ่งแก่ตัวเรา แต่เป็นที่พึ่งระดับหนึ่งเป็นที่พึ่งสมมุติ เป็นกายในภพ ยังตกอยู่ไตรลักษณ์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเนี่ย แต่ถ้าสิบกายหลังเกิดตั้งแต่ธรรมกายโคตโพโคตโพละเอียด โสดาโสดาละเอียดสกิทาคาสกิทาคาละเอียดกายธรรมอนาคากายธรรมอนาคาละเอียด กายธรรมอรหัตกายธรรมอรหัตละเอียดสิบกายหลังเนี่ย เป็นกายนอกภพ นอกภพสามเนี่ย จึงเป็นนิจจังสุขขังอัตตา กายมนุษย์หยาบ ก็มีกายมนุษย์หยาบเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์เป็นที่พึ่ง ถ้ากายมนุษย์ละเอียดก็มีกายมนุษย์ละเอียดเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดเป็นที่พึ่ง กายทิพย์ก็มีกายทิพย์เป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์เป็นที่พึ่ง กายทิพย์ละเอียดก็มีกายทิพย์ละเอียดเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์ละเอียดเป็นที่พึ่ง กายรูปภพก็มีกายรูปภพเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายรูปภพเป็นที่พึ่ง กายรูปภพละเอียดก็มีกายรูปภพละเอียดเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายรูปภพละเอียดเป็นที่พึ่ง กายอรูปภพก็มีกายอรูปภพเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปภพเป็นที่พึ่ง กายรูปภพละเอียดก็มีกายอรูปภพละเอียดเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปภพละเอียดเป็นที่พึ่ง กายธรรมโคตภูก็มีกายธรรมโคตภูเป็นเกาะ ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายโคตภูเป็นที่พึ่ง กายธรรมละเอียดก็มีกายธรรมละเอียดเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายธรรมละเอียดเป็นที่พึ่ง กายธรรมพระโสดาก็มีกายธรรมพระโสดาบันเป็นเกาะ มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นพระโสดาเป็นที่พึ่ง นี่เป็นชั้นๆไปเรื่อยนะนะทั้งหยาบละเอียดหยาบละเอียดโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัต แบบนี้ทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งหยาบทั้งละเอียด พูดง่ายๆถ้าเราแบบง่ายๆเข้าใจง่ายสุดก็คือตัวเรามีธรรมกายเป็นที่พึ่ง ง่ายดี จบไปฮะคือมีของละเอียดภายใน เป็นที่พึ่งภายในเนี่ย ธรรมที่เป็นที่พึ่ง คือธรรมภายในเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราจริงๆอย่างอื่นพึ่งไม่ได้ หลวงปู่ท่านเลยขยายความต่อว่า จะไปพึ่งสิ่งอื่น เลอะละไม่ได้ ถ้าพึ่งเจ้าพึ่งผีเที่ยวบนบานศาลกล่าว นี่เพราะว่าพวกเหล่านี้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้ศึกษาในธรรมของสัตบุรุษ ความเห็นจึงพิรุธไปเสียแล้ว ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ฝึกฝนใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า ความเห็นจึงได้เลอะเลือนไปเช่นนั้น ถ้าไม่เลอะเลือนแล้วก็จะต้องมีสองอย่างนี้เท่านั้นคือมีกายกับมีธรรมสองอย่างนี้เท่านั้น แต่หลวงปู่ท่านบอกว่า ภายในเป็นที่พึ่งฮะกายเราเป็นที่พึ่ง ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายนั้นๆเป็นที่พึ่ง กายกับธรรมเนี่ยสองอย่างนี้เป็นที่พึ่ง จะไปพึ่งอย่างอื่นไม่ได้ส่วนใหญ่ไปพึ่งฮะพึ่งเจ้าพึ่งผีพึ่งทรงพึ่ง คนนู้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไปพึ่งหมดเลยฮะ ถ้าบอกว่าอย่างนั้นก็เลอะเห็นไหม เลอะละไม่ได้เป็นที่พึ่งไม่ได้ฮะ ท่านบอกต่อครับว่ามีตัวกับธรรมสองอย่างนี้เท่านั้น กายมนุษย์ก็มีตัว กายมนุษย์ก็มีธรรมที่ทำให้เป็นตัวตลอดทุกกายทั้งสิบแปดกาย มีตัวกับมีธรรมที่ทำให้เป็นตัว แต่ว่าตัวทั้งหลายเหล่านั้น ในแปดกายในภพเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลยไม่เหลือ ทั้งสิบกายนอกภพเป็นนิจจังสุขขังอัตตา หมดไม่มีเหลือตรงกันข้ามกัน อย่างนี้เป็นของเที่ยงของจริงหมด แต่ว่าในภพแล้วเป็นของไม่เที่ยงไม่จริงหมด พูดง่าย ในกายที่อยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพ ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นที่พึ่งชั่วคราวเป็นกายชั่วคราว ธรรมที่ทำให้เป็นกายนั้นๆก็เป็นธรรมชั่วคราวเป็นธรรมสมมติเนี่ย ถ้าอยากหลุดพ้นก็ต้องเข้าถึงธรรมกายในตัว ธรรมกายในตัวก็มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย นั่นแหละจะเป็นที่พึ่งกับเราที่แท้จริงได้ ถ้าสอนให้เรารู้หลักตรงนี้อย่างชัดเจนเลยฮะ ให้รู้จักหลักพระพุทธศาสนาอย่างนี้ ตามความเป็นจริงของทางมรรคผล ตามความเป็นจริง ของกายที่เป็นของในภพ นอกภพ ชัดอย่างนี้แล้วก็ไม่งมงาย การหาเลี้ยงชีพหรือการเป็นอยู่ในหมู่มนุษย์ ก็ไม่สับสนอลหม่านกับใคร ให้แต่ความสุขกับตนและบุคคลผู้อื่นเป็นเบื้องหน้า พูดง่ายท่านก็สอนให้เราไหมรู้จัก อะไรจะเป็นที่พึ่งกับเราที่แท้จริงของเรา เบื้องต้นก็หยาบๆก่อนคือตัวเรานี่แหละเป็นที่พึ่งของเรา แต่ท่านมีบุญบารมีในตัวท่านรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรากายเราแค่เนี้ยมันมีกายในกายซ้อนไป เป็นชั้นๆไป ท่านก็อธิบายไหมขยายความ ว่ากายเราไม่พอนะยังมีกายซ้อนไปอีกเช่นกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์กายทิพย์ละเอียดกายพรหมกายรูปพรหม ทั้งหยาบทั้งละเอียดเหล่านี้นะแต่ว่าเป็นที่พึ่งชั่วคราว ศาสนาอื่นความเชื่ออื่นเขาไปตันตรงนี้นะ พรหมทั้งหลายมาตันตรงนี้ อรูปพรหมมาตันตรงนี้เขาคิดว่าเข้าถึงกายอรูปพรหมแล้วก็คิดว่าโอ้ฉันเป็นพรหมเรียบร้อยอรูปพรหมเรียบร้อย คือที่สุดแล้ว พลาดเนี่ย พอไม่รู้จักที่สุดจริงๆเนี่ยเลยไปหลงตรงนั้น แต่พุทธศาสนาเราหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ย ท่านเจอลึกกว่านั้นไง เจอลึกกว่านั้น งั้นอาราลบทอุทกดาบสจึงพลาดเนี่ย เข้าถึง อรูปภพก็ไปอยู่แค่นั้นน่ะ ตันตรงนั้นเลยเสร็จเลยฮะ แต่พระเจ้าท่าน ลึกซึ้งกว่านั้น ไปค้นพบเจอกายธรรมเป็นพระองค์แรกเป็นบุคคลแรกในโลก จึงเกิดพุทธศาสนาเกิดขึ้น ถ้าพระเจ้าท่านยังไม่บังเกิดขึ้นโดยการตรัสรู้ธรรมเข้าถึงธรรมกายในตัว พระพุทธศาสนาก็ยังไม่เกิดขึ้น นั่นพอท่านเข้าถึงธรรมกายในตัวพบก็เลยรู้อ๋อนี่แหละ กายที่ทำให้พ้นทุกข์ที่แท้จริง เป็นกายนอกภพสาม นั่นหลวงปู่ก็มาขยายความให้เราแจ่มแจ้งมากขึ้นเห็นไหม ว่ากายธรรมก็ไม่ใช่มีกายเดียวธรรมกายในตัว ไม่ใช่มีกายเดียวมีซ้อนๆไปเยอะแยะเลย กายธรรมโคตภูหยาบละเอียดโสดาหยาบละเอียดสกิทาคาหยาบละเอียด อนาคาหยาบละเอียดอรหัตหยาบละเอียด กายธรรมเหล่านี้สิบกายเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของเราที่แท้จริง แล้วเราต้อง เข้าถึงธรรมกายให้ได้ที่มาฝึกสมาธิมาวัดมาปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้เข้าถึงธรรมกายในตัวนี้แหละ แล้วเราก็ตั้งใจฝึกเรื่อยไปเลย เรามีบุญอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีบุญเราจะไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไม่ได้เป็นชาวพุทธมารู้จักธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรามีบุญในตัวมากเพียงพออยู่แล้ว เลยอย่างเดียวคือทำหยุดทำนิ่งเรื่อยไป ทำหยุดนิ่งเรื่อยไปดูในกลางตัวเรารู้เลยว่าทุกอย่างมันอยู่ในกลางเราหมดเลย กลางตัวเรา ใช่ไหมอย่างตัวเราก็มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์อยู่ รักษาตัวเราอยู่เนี่ย แล้วก็ดูตัวเราตัวเราก็มีดวงใช่ไหม เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดก็มีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดก็มีดูดวงกลางดวงนั้นไปอีก ซ้อนซ้อนนี้ไปเรื่อยๆจนถึงกายธรรม กายธรรมก็ยังมีดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายอยู่ ก็หยุดในกลางดวงธรรมนั้นไป เป็นชั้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 นไปเรื่อยๆจนถึงกายธรรมอรหัตละเอียด ในกายธรรมอรหัตละเอียดก็ยังมีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรหัตละเอียดซ้อนอยู่ ก็หยุดในกลางนั้น ถ้าหยุดนิ่งไปเรื่อยๆเข้ากลางไปเรื่อยอย่างนี้ได้ก็ หมดเลยกิเลสอาสวะต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆสิ่งมัวหมองในใจต่างๆหมดสิ้นไปได้ นั้นทุกอย่างอยู่กลางตัวเราหมดเลย อย่าไปแสวงหาสิ่งนอกตัว ให้แสวงหาสิ่งในตัว สิ่งภายนอกของหลอกทั้งนั้น ของหลอกลวงเราทั้งนั้นเลย ของจริงอยู่ในตัว นั้นต้องการของจริงก็ต้อง หยุดนิ่งดิ่งเข้าไปในกลางตัวเรา จะเข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงภายใน นั้นเช้านี้เราจะได้มาหาที่พึ่งที่แท้จริงภายใน โดยการทำใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคน นะฮะก็ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้นะ